เปิดตำนานดินแดนแห่งอารยธรรม สกลนคร เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในเขตภาคอีสานตอนบน ดินแดนแห่งแอ่งธรรมะ แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเทือกเขาภูพาน ขุนเขาตระหง่านอันสงบร่มเย็น สกลนครเมืองน่าอยู่ โอบล้อมรอบด้วยคุ้งทะเลสาบน้ำจืดหนองหาน มีเกาะแก่ง ผืนน้ำที่กว้างใหญ่ มีพื้นที่เกือบ แปดหมื่น ไร่ เป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชาวสกลนครทั้งแปดเผ่า ทุกชนเผ่ามีความรักสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว ทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา และยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณสถานที่สำคัญ ดังคำขวัญที่ว่า พระธาตุเชิงชุมคู่บ้าน พระตำหนักภูพานคู่เมือง งามลือเรื่องหนองหาน และตระการปราสาทผึ้ง สวยสุดซึ้งสาวภูไทย ถิ่นมั่นในพุทธธรรม เป็นดินแดนที่ประดิษฐานของพระธาตุเก่าแก่มากมาย เช่น พระธาตุเชิงชุม พระธาตุนารายณ์เจงเวง พระธาตุภูเพชร พระธาตุดุม พระธาตุศรีมงคล และยังเป็นถิ่นกำเนิดของสำนักสงฆ์สายวิปัสสนากรรมฐานหลายรูปด้วยกัน ปัจจุบันได้มีแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศร่วมใจกันก่อสร้างสังเวชนียสถานสี่ตำบล จำลองพุทธประวัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไว้ที่วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม อำเภอส่องดาว ไปสกลนคร หากได้กราบนมัสการพระธาตุซึ่งเชื่อกันว่าจะประสบโชคดี เป็นสิริมงคลยิ่งนัก ปีนี้จังหวัดสกลนครกำหนดงานส่งเสริมการท่องเที่ยวคือ งานประเพณีออกพรรษาแห่ปราสาทผึ้ง หน้าทึ่งแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานประจำปี